สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai พบผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้ก็ มาเรื่องโควิดเหมือนเดิมเราต้องให้ความสนใจเขาเยอะๆหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็มาถึงว่าโควิดตอนนี้ครับวันนี้ครับ นะครับ โลก มีผู้ติดเชื้อโควิด 95 ล้านแล้ว 95 ล้านใน 95 ล้านเสียชีวิต 2 ล้าน ก็จะเห็นว่า <coughs> ยอดตายนะน้อยนะครับแต่ว่า ติดกันเยอะงอมแงมเหมือนกันแล้วทำไง เราก็ต้องให้ดูว่า จะไป ประมาทนะครับ เอา 18 19 เนี่ย 2 วันเนี่ย10 วันนี้18 19มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 500,000 เพราะว่า ตัวเลขกลมๆแล้วตายเพิ่มอีก 80,000 8,000 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลนะ คือเจ้าโควิดเที่ยวนี้ครับโอกาสตายประมาณ 2% ถ้าติดเชื้อนะ เราก็ต้องมาดูว่า แล้วยังไง ตอนนี้เราต้อง พยายาม ติดตามข่าววัคซีนให้ดีเพราะว่าหลวงแจกฟรีแต่ว่า หลวงก็จะ เรียงลำดับก่อนหลังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็อย่าประมาทให้รู้ว่าวัคซีนไม่สามารถใช้ได้กับทุกคน นะ เพราะว่า บางคน ที่อ่อนแออยู่พอฉีดวัคซีนแล้วก็จะทำให้ทรุด คือเป็นมีเรื่องสุขภาพอื่นของตัวเองเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูง นะมีแนวโน้มจะแพ้นู่นแพ้นี่ได้ง่ายไปฉีดวัคซีนไป กลายเป็นเสียชีวิตอันนี้เกิดขึ้นในประเทศทางยุโรปเขาอะครับ เขาเริ่มบอกว่าเอ้ย พวกที่อายุ 80-90 ขึ้นเนี่ย เราไปฉีดวัคซีนเพื่อต่ออายุเขา ได้เท่าไหร่ คือปกติผู้สูงอายุถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วท่านอาจจะอยู่สักปี2ปีนะสมมติว่า90อาจจะอยู่ปี2ปีท่านก็ไปด้วยอายุขัยแหละจากโรคที่มีประจำตัวส่วนมากพอสูงอายุนะครับ ก็เป็นมะเร็งสมั่งเป็น เบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจอะไรต่ออะไรซึ่งไม่ต้องทำอะไรท่านก็จะจากโรคนี้ไปอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอกลัวท่านเป็นโควิดก็เอาวัคซีนไปฉีด นะครับอันนี้ในยุโรปนะครับฉีดวัคซีนแล้วอีก ไม่ถึงเดือนท่านเสียชีวิตหมดเลย ก็ทำให้เกิดทางยุโรปเริ่มไป สู้ปล่อยให้ท่านอยู่ของท่านแล้วไปด้วยอายุขัยธรรมดาดีกว่าไหม ไปฉีด วัคซีนโควิดหวังจะให้อยู่ท่านอยู่ไปอีกหลายๆวะหลายๆปีแหละไม่ใช่ครับ นะ <laughs> คือ ปกติท่านก็อยู่ได้อีกไม่สมมติว่า ตอนนี้เป็นเบาหวานมาไตจะอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วอาจจะอยู่ได้สักปีหรือ2ปี แต่พอไปฉีดโควิด ทำให้ร่างกาย มันทรุดโทรมลงเสียชีวิตเลยในอีกเดือนนึงหรือ2เดือนต่อมา ไอ้อย่างนี้หมอต้องเริ่มชั่งน้ำหนักแล้ว ไม่ใช่บอกว่าอายุสูง อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงฉีดหมดเลยฉีดหมดกลายเป็นเร่ง อายุ ร่มโพล่มไทรให้ท่าน เสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว นะครับเหมือนกับอะไรล่ะ เหมือนกับเนี่ยผมเพิ่งโค่นต้นมะม่วงไป มะม่วงอยู่ๆมีด้วงขึ้นครับ ก็ไป ให้ทาง พวก ชาวสวนมาดูก็บอกโอ้ย มันได้เวลาแล้วผมว่าแปลว่าอะไรได้เวลาเขาบอกมะม่วงนี่มันแก่แล้ว ผมก็เพิ่งทราบว่าโอ้มะม่วงมันมีแก่ได้ด้วยนะครับ ก็ใช่แหละมันมากับหมู่บ้านผมปลูกพร้อมกับเข้ามาหมู่บ้านก็ จะ30กว่าปีอ่ะ เป็นแรดอร่อยมาก วันนี้ก็ จบ นะคนที่ก็ดูแลเขาก็ตัดเถอะเพราะว่าเดี๋ยวด้วงจากตรงนี้ไปต้นอื่นด้วย ก็ตัดไปละ ก็แปลว่ามันได้อายุมันเหมือนกันนะ ด้วงก็เป็น หนอนนะครับเป็นหนอนด้วง มันกินไปกินไปก็หมดเลย เวลารักษานะต้องหาว่ามันเจาะรูตรงไหนเราเอายาฆ่าแมลง ฉีดใส่สลิงเข้าไปแล้วก็ไปฉีด พ่นไปตามรูไม่ใช่พ่นนะต้องฉีดเข้าไปในรูมันเลยซึ่ง เขาบอกว่าไอ้ตอนนี้มันไม่ไหวละ ก็จบ ก็เหมือนกันครับ ผู้คนที่อายุมากขึ้นมีโรคประจำตัว มีเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตโรคหัวใจ โรคพวกนี้ล้วนแล้วจะทำให้ท่านจะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้แหละ แล้วไปฉีดวัคซีนก็เท่ากับกระตุ้นให้ท่าน จากไปเร็วขึ้นตอนนี้พวกอเมริกันเขาก็เริ่มพิจารณากัน ก็ตกลงว่า <coughs> ตอนนี้คิดว่าพอวัคซีนมาก็ฉีดปุ๊บปับปุ๊บปับตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ก็ต้องมีอายุ นะ ในกลุ่มเสี่ยงที่อายุมากก่อนจะฉีดก็อาจจะต้องตรวจร่างกายถี่ยิบเลยนะครับ ว่าควรจะเสี่ยงฉีดไหมนะ แม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษ นะก็มีปัญหาได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวตายรีบไปฉีดกลายเป็นเร่งชีวิตนะ ทีนี้ ก็ให้รู้ว่าเจ้า การเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายตอนนี้เริ่มเข้านิยายแล้วมากหมอมากความแล้ว บางหมอก็บอกว่าฉีดไปนะ ไอ้วัคซีนไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายมันมากขึ้นก็จริง แต่ทำไปทำมาเกิดร่างกายมัน คิดว่า นะมันคือมันสร้างภูมิมาเพื่อจะต่อต้านเจ้า เชื้อที่เราทำวัคซีนนะ เกิดภูมิต้านทานเรามันเก่งเกิน มันสร้างมาแล้วมันกำลายกลับไปทำเนื้อเยื่อ ของเราเองก็คือ กลายเป็นโรคภูมิเพี้ยนอย่างนี้ก็จะมีปัญหาอย่างมากๆนะครับ ก็ ต้องระวังแหละนะครับระวังเรื่องเจ้า วัคซีนที่เรากำลังตั้งความหวังไว้นะ ก็มาถึงว่ายังไง ก็กลับมาที่เก่า <laughs> กลับมาที่อาจารย์หมอของเราแนะนำไว้ว่า ถ้าเราดูแลตัวเราเอง ตอนนั้นพูดถึงว่าวัคซีนยังไม่มา ถ้าเราดูแลตัวเราเองเราก็เหมือนกับ ทำวัคซีนให้ตัวเองทุกวันคือการใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเนี่ย เจ้าเชื้อที่จะเข้าไปในตัวเรา มันจะเหลือประมาณ 30% จาก 100% ของคนที่เป็น โควิด เจ้าเชื้อ 30% ที่เข้ามาในร่างกายเนี่ย มันเป็นจำนวน ไม่มาก จำนวนที่ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานสู้ได้ แล้วถ้าได้รับ 30% จำนวนนี้ครับร่างกายก็เหมือนกับเรา ฉีดเชื้อเข้าไป ร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทาน นานเข้านานเข้าก็เราเหมือนกับมีภูมิต้านทาน ด้วย การติดเชื้อจำนวนน้อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าท่านไม่ใส่หน้ากากนะครับมันมาพัวเลยนะครับ มันเข้าไปได้ 100% ร่างกายสร้างภูมิต้านทานไม่ไหวหรอก พอไม่ไหวการติดเชื้อก็จะเป็นไปอย่างรุนแรงและเสียชีวิตได้ นะตกลง ตรงนี้ตอนนี้วัคซีนของเรามาปลายกุมภา เราบางทีเราอาจจะ อายุมากอยู่กลุ่มเสี่ยงเยอะฉีดวัคซีนอาจจะทำให้เสียชีวิตเร็วกว่าหมออาจจะไม่ฉีดให้ ตรงนี้เราก็จะต้องดูแลตัวเราเองไง นะ ใส่หน้ากาก ออกจากบ้านใส่หน้ากากเลย รับประทานของร้อนๆช้อนกลาง คือช้อนส่วนตัวต้องมี ล้างมือประจำล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่างว่าออกกำลังกายเดิน ให้ได้วันละครึ่งชั่วโมง รับประทานอาหาร ได้น้ำ <laughs> ตื่นเช้ามาน้ำร้อนน้ำอุ่น2แก้ว ก่อนอาหารหลังอาหาร1ชั่วโมงอย่างละ1แก้ววันหนึ่งก็ดื่มน้ำ8แก้ว ก็เพื่อทำอะไร เจ้าน้ำจำนวนนี้ครับจะทำให้เลือดเรา ไหลเวียนสะดวก พอเลือดไหลเวียนสะดวกเลือดก็จะได้รับอาหารจากเม็ดเลือดแดงและได้รับการตรวจตราจากภูมิต้านทานร่างกายของเม็ดเลือดขาวและน้ำเหลือง ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำเสร็จแล้วต้องทำให้ร่างกายมันสามารถขจัดสารพิษได้อย่าง มีประสิทธิภาพก็คือ ต้องไม่ท้องผูกครับ ต้องระวังอย่างยิ่งเลยคือไม่ให้ท้องผูก เพราะอะไร เพราะเราท้องผูกเมื่อไหร่นะครับ จะอุจจาระที่ค้างอยู่ใน ลำไส้ใหญ่เราเนี่ย มันจะมีแบคทีเรียตัวร้าย ไปย่อยโปรตีนที่เหลืออยู่ในกากอุจจาระเนี่ย ให้เป็นสารเป็นก่อสารพิษ นะครับอย่างที่ผมเล่า ฟังชื่อฝรั่งไปก่อนครับ indole skatole skatole อะไรพวกนี้ครับไว้ผมมาอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่ง พวกนี้ถูกดูดซึมกลับ ทำให้ร่างกายเราไม่มีเวลาไป ขจัดกับสิ่งแปลกปลอมมัวแต่ไปขจัดกับเจ้ากากอาหารที่เราเนี่ย ภูมิต้านทานเราก็จะลดลง นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะทำให้ ไม่ท้องผูกไม่มีอุจจาระตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่มากเกินไปเป็นเรื่องที่ต้องทำถ้าหากชมรมคนรักสุขภาพ79อเราก็จะนึกถึงการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟไง ตอนนี้ถ้าหากเอาแบบดร.ฮิโรมิชินยะท่านก็ให้ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เช้าเย็น ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ว่าเจ้ากาแฟที่เราใส่เข้าไปในลำไส้ใหญ่แล้วมันถูกดูดซึมส่งไปที่ตับเนี่ยครับ เจ้ากาแฟจะไปกระตุ้นให้ตับทำงาน ขจัดสารพิษล้างพิษ รวมทั้งไปขยาย ท่อน้ำดีทำให้เกิดการบีบตัวของถุงน้ำดี ทำให้มีการสร้างน้ำดีมากมาย สร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส เป็นการขจัด สารพิษรวมทั้งนะเราก็รู้ว่าเจ้า เอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสเนี่ยมันสามารถทำลาย อนุมูลอิสระสามารถทำลาย ไวรัสได้ เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ ก็ต้องแนะนำกันการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็ศึกษาเอานะครับตอนนี้พูดหลายหนละ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือไปดูย้อนหลัง ใน Pongpuai นะครับเข้าไปที่ YouTube Pongpuai แล้วจด แล้วก็คลิกไปที่ Pongpuai แล้วก็ดูในหัวข้อการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ซึ่งมีครับแล้วก็ดู แล้วก็ทำไปตามนั้นแหละครับ แต่อย่าลืม ที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยก็คือเดินครึ่งชั่วโมง อย่างนี้สุขภาพเราก็จะเป็นไปด้วยดีนะ เป็นเรื่องราวที่ต้องดูกัน นะไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาแหละ นะครับปัญหาสำหรับสุขภาพ แล้วก็มา ก็มาถึงว่าแล้วเราจะทำยังไง นะ ว่าก็อย่างที่บอก สำคัญเรื่องนี้ครับ ผมอยากให้สวดมนต์ด้วยนะ <coughs> คือตอนนี้ฝรั่งหลายสำนักเขาบอกให้ทำการ ทำสมาธิ แต่ฝรั่งเขาเรียกว่า meditation แต่ของเราสวดมนต์เลย นะ สวดโพชฌงคปริตก็ได้ ถ้าใครมีหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะ ต้องซื้อไปตั้งแต่พ.ศ. 2555 นะไปค้นดู ก็จะมีบทสวดโพชฌงคปริต ก็สวดตามนั้นครับ ตอนที่เราสวดจิตจะสงบ ระหว่างที่จิตสงบเนี่ย ฝรั่งเขาเริ่มพิสูจน์ได้แล้วว่าถ้าคนมีจิตสงบ การสร้าง natural killer ภูมิต้านทานที่สามารถทำลายไวรัสได้มันจะผลิตมาเยอะแยะหมด นะครับ เอาหน่อย ไม่ต้องซื้อ เพียงแต่ทำจิตให้สงบ อย่าว่าวุ่น มีสติ ก็จะพอผ่าน วิกฤตนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้อย่างที่ผมเกริ่นนะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเกิดสภาวะมากหมอมากความ เอาหมอจริงๆก่อน หมอจริงๆถ้าเราไปอยู่ในเว็บไซต์ตอนนี้เราจะเห็นว่าชัดเจนมากนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็ ทำ ไม่กินไม่แน่นอนมุ่งกัน จัดการให้ประชาชนได้รับความปลอดภัย อีกฝ่ายหนึ่งก็โอ้โห ทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างงุ้นทำอย่างงุ้นจะเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างงุ้น คืออ่านแล้วเราก็จะงงมากเอาจะให้ทำอะไรล่ะครับ เสร็จแล้วก็มีนักการเมือง นักการเมืองก็ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาล รัฐบาลทำอะไรผิดหมด ผิดหมด แล้วก็โอ้โหเสนอแนะมาอย่างกับเป็นผู้เชี่ยวชาญ คือถ้าฝั่ง ตรงข้ามรัฐบาลถ้าเป็นหมอนะ ก็ ยังอยู่ในพวกมากหมอมากความ แต่ว่าไม่ค่อยออกจาก แนวทางเท่าไหร่นะ ก็ว่ากัน เสร็จแล้วมีอีกพวกหนึ่งครับ ตั้งตัวเป็นผู้รู้ รู้ทุกอย่าง พอ นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์พิมพ์รู้ทุกอย่าง ผมอ่านแล้วผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นะ เกิดอยู่ๆมาขอครับ หมอต้องบอก ยาที่รักษาโควิด เพื่อคนไข้ เป็นโควิดเขาจะได้ไป เสาะหายามารักษาตัวเองเฮ้ย <laughs> ถ้ามันรักษาได้อย่างนั้นก็ดีเลยครับ ก็ยุบโรงเรียนแพทย์ไปเลย นะ แล้วบอกวิธีรักษาโรคทาง โทรทัศน์ทางวิทยุแล้วรักษาแค่เอง <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หรอก โดยเฉพาะยารักษาโรคโควิดเนี่ยครับ ว่าจริงๆเนี่ยนะ จนป่านนี้ เรา บางคนก็บอกโอ้หมอไทยเก่งเก่งกว่าฝรั่งอีกนะ เก่งกว่าฝรั่งก็ว่ากันเก่งได้ แต่ว่ายารักษาโรคไวรัสอะ โดยเฉพาะไวรัสเอดส์เนี่ยไม่ใช่ไวรัสเจ้า <coughs> โควิดเนี่ยครับ ตัวจริงๆที่ทำมาเพื่อจะรักษามันยังไม่มี แต่ทีนี้ก็ใกล้ๆเคียงๆเอานะ มันก็หน้าตาคล้ายๆกับซาเนาะ เอา ยาที่เคยรักษาโรคซาได้มาใช้ ก็คือแก้โรคหวัดนะครับ ไอ้นี่หน้าตามันไปดูต้นตอมันคล้ายๆจะมี เรียกว่าโมเลกุลแล้วกันคล้ายๆกับโรคเอดส์เอายาเอดส์มาใส่สักตัวหนึ่ง นะครับ ปัญหาคือ หายมั่งไม่หายมั่งไม่ 100% เพราะฉะนั้น พอไม่ 100% ก็เกิดปัญหาว่า ตกลงที่หายเนี่ยนะ หายเพราะไอ้เจ้ายา 2-3 ตัวที่เราใส่เข้าไปหรือ คนไข้คนนั้น สร้างภูมิต้านทานจัดการเอง นะเพราะอย่างนี้ก็เอาละว่า คือตกลงฉีดยาหรือไม่ฉีดยามันหายอยู่แล้วสำหรับรายนั้น เนี่ย ก็มากหมอมากความก็เถียงกันอยู่นั่น นะครับ เราก็ไม่รู้เราก็ดู แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าไวรัส โคโรนาเนี่ย มันไม่ธรรมดาหรอกครับ ตกลงเป็นตรวจแล้วอยู่ในขั้นที่ต้องไปหาหมอ ขั้นที่หาหมอคืออะไร คือหมอเขาดูแล้วท่าทาง ถ้าอยู่ต่อไปเดี๋ยวอาจจะต้อง ใส่ เครื่องช่วยหายใจอะไรต่ออะไรก็ไปนอนโรงพยาบาลดีกว่า ถ้าเผื่อจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ จึงจะได้ทันท่วงที และแน่นอน ในระหว่างนั้นนะครับเขาก็ตรวจหมด ภูมิต้านทานร่างกายเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร เชื้อเจ้าไวรัสยังมีอยู่ไหม และ สำคัญตรงนี้ครับ ไอ้เจ้านี่มันทำลายเนื้อเยื่อปอด ทำให้ปอดบวม นะ ทำให้ปอดบวมปรากฏว่ามีหลายคนมากเลยครับ ที่เป็นโคโรนาไวรัสแล้ว ภูมิต้านทานร่างกายมันขึ้นโคโรนาไวรัสมันตายหมด หรือไม่มีฤทธิ์แล้วแต่ว่าทำไม อาการคนไข้ยัง หอบ ยังหายใจไม่ได้มีไข้สูง ปรากฏว่า อะไร โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ ปรากฏว่าท่าน ปอดบวมปอดอักเสบเนื่องจาก แบคทีเรียแหละครับ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดเป็นโรคปอด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ที่ตอนนี้เขารณรงค์ครับอันนี้ไม่ฉีดฟรี ท่านต้องไปจ่ายตังค์ ก็ประมาณสัก 2,500 เป็น วัคซีน ป้องกัน โรคปอดบวม จากแบคทีเรีย ที่ดื้อยาด้วยนะต้องบอกว่าที่ดื้อยา ตกลงถ้าเกิดท่านติดโคโรนาไวรัส แล้วจะไวรัสมันตายหมดแล้วพร้อมที่จะกลับบ้านโชค ร้ายติดเชื้อ แบคทีเรีย ที่ทำให้ปอดบวมและดื้อต่อยาปฏิชีวนะเพราะว่า ส่วนมาก เราไปติดในโรงพยาบาลนะ ก็คือเราคนไข้หนักนอนอยู่ในโรงพยาบาล แล้วได้เชื้อดื้อยาเข้ามาในปอดทำให้ปอดบวม อันนี้ครับ เสียชีวิตได้เลยนะ แต่ที่จะให้หมอเขียนว่าตายเนื่องจากปอดบวมจากไอ้อย่างนี้เขาก็เขียนเดี๋ยวหาว่าแก้ตัวก็ต้องบอกว่าต้นเหตุเพราะเป็นโคโรนาไวรัส เห็นไหม อย่างนี้ ต้องให้เข้าใจ ก็ทำให้ผู้รู้ตอนนี้ครับจำนวนหนึ่งเลยนะไปฉีดวัคซีน ป้องกัน โรคปอดบวมจาก แบคทีเรียที่ดื้อยา นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะจรลีไปฉีดสักหน่อยละปีนี้นะ ปีนี้ยังไม่ได้ฉีดเลย เพราะว่า ถ้าเกิดมันอย่างนี้ก็น่าเสียดาย นะครับเกิดเป็นโควิดหาย ไอ้นี่มันฉวยโอกาสมาแล้ว ก็กลายเป็นเหมือนกับ ติดเชื้อไวรัสเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแบคทีเรียปกติเรามีปฏิชีวนะฆ่ามันมันดันดื้อยา นะครับ ไอ้อย่างนี้ครับเป็นเรื่องที่เราต้องเล่าให้กันฟัง ครับพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ